ฟูมีเฟสราบลื่นไหมเพราะตอนนี้แม่งแบบโห detail แม่งเยอะมาก
ครับราบรื่นหรือไม่
อันนี้วันงานนะวันงาน
ครับในวันงาน
ในวันงาน
flow
โอ้ย
flow
เฮ้ยแนท
แล้วเหมือนแบบยกภูเขาออกจากอก
ออกจากอก เหมือนปีที่แล้ว
มัน flow มีไพ่พ่อพิฆเนศหมายถึงว่าความสำเร็จจะประสบความสำเร็จนะครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของ
เนี่ยแล้วกูต้องไปเต้นบนเวทีกูจะอยู่ในสภาพนี้ไหม
ไม่ฮะเขาเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงของการที่มันมีจังหวะที่มันดูแบบ
ดึบดับ
รอมันเหมือนมันรออะไรบางอย่างอยู่
อันนี้เหมือนความดันไม่ดี
คือมันเป็นไพ่ของการรอครับ
อ๋อเหรอ
รอผลคาดหวัง
อ๋อ อ๋อ
สังเกตไหมครับว่าสองคนนี้มองไปที่เครื่อง แล้วมันยังเป็นเครื่องหมายอัศเจรีเครื่องหมาย question mark อยู่เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นแต่ในวันงานผลออกมาว่ามันจะโฟล์มันจะเหมือนแบบสบายใจมันเป็นอิสระเหมือนวันนั้นกูเป็นไทยแล้วอะเป็นไทยแล้ววันนั้นน่ะจะสบายเนื้อสบายตัวมาก
แม่ งตอนนี้กูคิดอย่างนี้เลยกูนับถอยหลังเลยนะหมดคอนเสิร์ตฟอร์มวงวันสุดท้ายวันอาทิตย์กูจะดื่ม ไปด้วยกันนะ
ครับพี่
เอายู่เลยเฮ้ยยู่เลย